TikTok Creator โปรแกรมสร้างสรรค์รุ่นเบต้า ฟีเจอร์ใหม่สร้างรายได้กับ TikTok สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ วันนี้ก็มา อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ของ TikTok นะครับ จะมาเร็วๆนี้ตอนนี้เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเริ่มใช้ได้แล้ว แล้วก็ผมไปดูข้อมูลมาก็เลยรู้ว่าอ๋อมีอยู่ประมาณ 5-6 ประเทศที่ตอนนี้เปิดใช้งานได้แล้วนะครับ ฟีเจอร์นี้ชื่อว่าฟีเจอร์ โปรแกรมสร้างสรรค์รุ่นเบต้านะครับ ก็จะขึ้นมาที่ในส่วนของโปรไฟล์เพื่อนๆแบบนี้นะ อ่ะถ้าภาษาไทยเนี่ยมันจะเขียนว่าโปรแกรมสร้างสรรค์รุ่นเบต้านะครับ ซึ่งจะอยู่ในหน้าของเครื่องมือผู้สร้างนะครับ อยู่ติดกับพวกรับของขวัญอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูน่าจะต้องเป็นบัญชีส่วนตัวถึงจะใช้ตัวนี้ได้ เดี๋ยวต้องลองมาดูอีกทีนึงว่าถ้าเป็นบัญชีธุรกิจเนี่ยจะทำตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะขึ้นคำนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นเมนูนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีรูปเหรียญ อันนี้นะครับน่าจะมาจากการสร้างรายได้จากการดูคลิปวิดีโอ หรือว่าจากไม่ใช่การดูคลิปรายได้จากโฆษณาในคลิปวิดีโอครับ ซึ่งจะทำแข่งกับใครทำแข่งกับFacebook Reel YouTube Short Line OA X นะครับ แล้วก็อะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่ตอนนี้มีค่าโฆษณาเข้าเวลาเรามีเวลาดูคลิป แล้วก็เท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับ คุณสมบัติเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติเนาะเท่าที่ผม อันนี้คือได้มาจากบางประเทศที่เขาทำนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าผู้ติดตามเนี่ยอาจจะแค่1 1 1 10 10K นะครับ อาจจะ 10K นะครับ แล้วก็มียอดวิววิดีโอเนี่ยประมาณ 100K นะครับ ในระยะเวลา 30 วัน แล้วก็อายุ 19 ปี แต่ว่าอันนี้มันเป็นกฎของในแต่ละประเทศนะครับ ไม่เหมือนกันก็ต้องมาดูว่าเดี๋ยวในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบนี้ไหม อันนี้คือผมเอาจากต่างประเทศให้ดูคร่าวๆนะครับ อย่าคิดว่ามันจะต้องประมาณนี้ของไทยอาจจะแค่ 10K ก็ได้นะยอด follow นะครับ อาจจะ 10K มีเพื่อนก็คือมีผู้ติดตาม 10K อ่ะนะครับ ก็ทำได้แล้ว แล้วก็คราวนี้ก็มาวัดกันตรงยอดวิวนะครับว่า ในรอบ 30 วันเนี่ยได้ครบ 100K ไหมนะครับ อันนี้คือข้อมูลเพิ่มนะที่ผมได้มานะครับ ตอนนี้ที่เปิดใช้ก็มีอะไรครับ มีบราซิล มีฝรั่งเศส มีเยอรมนี มี Japan มีเกาหลี มี USA มีอังกฤษ มีสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่าตอนนี้มีคนทำแล้วได้แล้วนะครับ มีคนทำแล้วได้แล้ว ก็คือลงคลิปไปก็จะเหมือนมีโฆษณาเข้าในคลิปนะครับ แล้วก็รับรายได้ได้แล้วนะครับ ก็ ผมไปดูคลิปล่าสุดเนี่ย มีน้องผู้หญิงอยู่ท่านหนึ่ง เพิ่งทำเมื่อ 3 วันที่แล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า น่าจะไม่ได้อยู่ในไทย เพราะว่าตอนนี้ไทยมันยังทำไม่ได้ ยังไม่มีใครทำได้นะครับ ตอนนี้ที่เกาหลีทำได้ ก็แปลว่าน้องเขาอาจจะอยู่เกาหลีหรือว่าอยู่ญี่ปุ่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเขาก็เลยทำได้ หรือว่าต่างประเทศอะไรเงี้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน เดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตแล้วกัน ถ้ามีเอาเมนูนี้หรือว่าใครมีแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ใครมีแล้วคอมเมนต์บอกหน่อย โอเคไหมอ่ะติดตามช่องนี้ไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย กระดิ่ง ติดตามและกดกระดิ่ง เวลามีข้อมูลดีๆ กระดิ่งมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆว่ามีคลิปมาใหม่นะจ๊ะ แล้วเวลาผมขึ้นไลฟ์สดด้วยนะครับ